เอามา test Mazda บี ที นะฮะ คันนี้โบ เอฟ ห้าสิบห้า จูนไม่หนักมากเบาๆนะฮะ บูทกำลังดีฮะ แช่ไม่พังแน่นอน ยัดเกียร์ห้านะครับ ความเร็วเดินเรื่อยๆ เข้าหกนะฮะ รถเยอะนิดนึงนะฮะ พอนะฮะ โดยให้ดูโดยประมาณนะฮะ สนใจก็ remap ก๊อป remap นะครับ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เก้า เก้า หก หนึ่ง แปด สอง ครับผม